และที่เราเห็นอยู่นี้เป็นโตโยต้าแชมป์ ซึ่ง ทำระบบออกมาแบบ ไม่ใช่ทำระบบคือแต่งหน้าทาปากมาใหม่ แต่เท่าที่รู้ๆอ่ะกันชน เนี่ยทุกชิ้น สามารถ แยกออกจากกันได้คือ ที่เรารู้ๆกันอยู่นะ กันชนอันเนี้ย พลาสติกไฟเบอร์ชุดเนี้ยเวลาครอบมันจะต้องเป็นชิ้นเดียว แต่เนี้ยสามารถแยกชิ้นได้ถอดสลักออกปุ๊บแล้วก็ถ้ามันเสียแค่ข้างเดียวข้างนู้นข้างนี้หรือเสียแค่ตรงกลางเนี่ยคือมันสามารถแยกออกจากกันได้หมดเลยทั้งทั้ง คิ้วล้ออะไรต่ออะไรเนี่ยครับ แยกออกได้หมดเลย อันนี้ทำเป็นรถขายเสื้อผ้าโชว์ไว้นะครับ
เนี่ยขายตามปลาของได้ฝั่งหลังเซ็นทรัล
อืมก็ถือว่าน่าสนในระดับหนึ่ง ทำเป็นรถขายของ เดี๋ยวเราไปเดินดู รถไอ้นี่ดีกว่า รถตัวที่ไม่ได้แต่งอะรถเดิมๆ ดูว่าเป็นยังไงนะครับ เราต้องเห็นจากจากตัวธรรมดาด้วยถ้าตัวแต่งก็คือเขาแต่งไว้แล้วมันลงตัว เราก็ต้องไปดูตัวธรรมดาไปไปดูตัวธรรมดากันครับก็ต้องเดินนิดนึง ตอนนี้ได้เดินมาถึงตรงที่ อันนี้ก็เป็นตัวแต่งนะครับไม่ใช่ตัวธรรมดาอันนี้ตัวตัวแต่งแล้วเหมือนกัน แต่แต่ง แต่งใส่นู่นใส่นี่ใส่นั่นใส่เข้าไป อันนี้ก็เป็น ตัวแต่งเหมือนกัน แล้วไฮลักแชมป์ตัวนี้ก็แต่งเหมือนกันแต่งทำเป็นรถบ้าน อ่า ไอ้ทำเป็นรถบ้านนะครับที่ร่วมมือกับแคลรี่บอย เนี่ยแล้วเขาก็มีกล่อง กล่องใส่ของข้างหลังเนี่ย อืม ก็กล่องใส่ของข้างหลัง เปิดยังไงวะเนี่ย มันต้องมีที่เปิดด้วยอ๋อกุญแจไขนะครับอ๋อกุญแจไขแล้วก็เปิด อ่า นี่ครับ ไฮลักแชมป์เป็นตัวที่ไม่ได้แต่ง ทำมาเพื่อลุยตลาดบรรทุกโดยเฉพาะ ถามว่าใหญ่กว่าแครี่ไหมก็ใหญ่นะ แต่ ถามว่าบางโอกาสมันจะเกินไปไหมใหญ่เกินไปไหมซึ่งกระบะเปิดได้สามด้านเหมือนกันนะ เปิดได้เหมือนกันเนี่ย ก็เปิดได้เหมือนกันเนี่ย อืม ก็เปิดได้เหมือนกัน แล้วก็เปิด ซึ่งกระบะเปิดได้สามด้านถ้าเกิดว่านั่นเราก็ต้องเอาสลิง อันนี้ออก นี่ครับ นี่เปิดห้อยลงไปเลย อย่างเงี้ย ก็คือลักษณะออกมาเหมือนแครี่แล้วก็ทาทา ก็คือเมื่อรถ เปิด กระบะสามด้านทั่วๆไป แต่นี่อยู่ที่หน้าตาแล้วก็ ดีไซน์ภายในที่โตโยต้าทำออกมานะครับ ว่าเป็นยังไง เดี๋ยวปิดคืนก่อนเดี๋ยวโดนด่า อ่ะเราก็ปิดคืนนะครับนี่นะเพราะว่ามีสลิงดึงไว้เราก็ปิดขึ้นไปอย่างนี้ อ่า นะครับปิดปุ๊บเราก็ปิดได้ อ่าเนี่ย เราก็ปิด แล้วก็ข้างนี้นะครับ อันนี้เป็นฝาท้ายถ้าเกิดว่าจะเปิดแต่ท้ายอย่างเดียวเราก็ก็เปิดได้นี่ไงเห็นปะ เนี่ย อ่า ก็คือสลิงตัวเนี้ยเขามีไว้สำหรับฝาท้าย แต่ถ้าเกิดว่าจะเปิดสามด้านเราก็ต้องเอาสลิงออกเอาสลิงออกนะครับ เนี่ยเห็นปะมีสลิงเหมือนกัน อืมโอ้ เราก็ต้อง ใส่ก่อนใส่ก่อนใส่ อืม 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 แล้วก็ก็คือลักษณะของรถ รถพื้นเรียบทั่วๆไปที่เรารู้ๆกันอยู่ ว่ามันจะเป็นยังไง นะ แต่ภายในถือว่า ทำมาได้แปลกนะครับแล้วบานประตูก็แปลก แปลกกว่าชาวบ้านชาวช่องเขาอยู่เหมือนกันแหละ เครื่องมันก็จะมีหลายแบบนะครับทั้งทั้งเครื่องเบนซิน สองจุดห้า สองจุดเจ็ด แล้วก็เครื่องดีเซล สอง สองพันห้ามั้งหรือ สามพัน ไม่แน่ใจแต่มีทั้งเครื่องเบนซินแล้วก็ดีเซลนะ เพื่อนๆอันนี้คือภายในห้องเครื่องนะ เนี่ย ส่วนหน้าตาก็เออก็ดีเหมาะดี
เปรียบรถซื้ออย่างนี้ใช้งานก็มี เยอะ
อันนี้ล้อน่าจะแต่งมาให้นะครับเป็นล้อแต่ง นะฮะ อันนี้ก็เป็นตัวแต่งมาให้นิดหน่อยใส่แหลกหลังคา ก็น่าสนนะครับสำหรับตัวนี้ อ่ะเดี๋ยวเราจะเข้าไปชมกัน ข้างในนะครับ ถือว่าออกแบบมาได้ โอ้โหเหมาะมาก ที่วางแก้วนะอยู่ตรงหน้าช่องแอร์ แล้วก็ ที่ประตูด้านใน ช่องใส่ของ ที่เปิดแล้วก็กระจกกระจกก็ไม่ต้องคิดมากนะครับมีแค่ซ้ายกับขวา ก็คือเป็นออโต้ด้านคนขับแต่ไม่ได้ต่อให้ไม่รู้ว่าโต้ขึ้นโต้ลงไหมหรือว่า โต้ลงแล้วโต้ขึ้นอย่างเดียวอะไรประมาณนี้นะครับ นี่เมื่อเปิดมาปุ๊บ เสา A เสา B เสา B นี่แทบจะหายไปเลยนะครับเหมือนกับว่า แบบแทบจะหายไปเลย อ่า เมื่อขึ้นนะครับมีมือจับให้ด้วยนะสำหรับคนขึ้น อันนี้ตัวนี้จะเป็นตัวแต่งมาแล้วนะครับ
โอ้โหข้างในรักได้ด้วยเท่อะ
นี่แล้วก็ด้านไหนมีเก๊ะวางของด้านบนแล้วก็ด้านล่าง นะครับ ช่องแอร์ช่องแอร์หนึ่ง สอง สาม แล้วก็สี่แต่ช่องนี้มีที่วางแก้วอยู่ด้วยนะครับ แล้วก็เรือนไม้ไม่ต้องหาวัดรอบนะครับไม่มี
อ๋อเดี๋ยวเอาไว้ไว้พาณิชย์
แต่ถ้าอยากได้เรือนไม้ก็เอ้ยอยากได้วัดรอบก็คงจะต้อง
ออกกระบะไอ้รถ
ใส่เพิ่มทีหลังนะ แล้วก็เป็นเกียร์ออโต้ตัวตัวที่เอามาโชว์ที่ดูนี่เป็นเกียร์ออโต้แต่มีเป็นแบบเกียร์กระปุกด้วยนะครับ มีทั้งเกียร์ออโต้เกียร์กระปุกเครื่องเบนซินแล้วก็เครื่องดีเซลเบรกเป็นเบรกสลิงนะครับไม่ใช่ไฟฟ้า แอร์ก็แอร์อัตโนมือเลยครับ <laughs> เอาก็ไปเซแล้วก็มีช่อง ชาร์จไฟมาให้นะอ่าก็ทันสมัยก็เข้าอยู่
ใส่ขาย
ครับแล้วก็มีไฟฉุกเฉินอ่ากดก็ติดปุ๊บเลยเหมือนกัน
ไม่บอก นี่มันแต่งมาไอเนี้ยมันน่าจะมีแต่งมาอันนี้ก็แต่ง
นะครับ แต่อันเนี้ยไม่รู้ว่าอะไรงงเหมือนตึบ นะครับก็ถือว่าดี ของฉันนี่สูงร้อยหกสิบห้านั่งนี่โอ้ยเหลือเป็นคืบหัวถึงหลังคา คนสูงเมตรแปดสิบก็น่าจะขับได้สบายสบายอยู่ นะครับ เบาะนั่ง ก็ ไม่มีอะไรมากนะครับเนี่ยก็ปรับปุ๊บนี่คือหลังเบาะก็คือเหมือนกระบะตอนเดียวทั่วไปนั่นแหละ อืม
แกไม่เอาใช่ปะ
แล้วก็เท่าที่รู้นะรถกระบะพื้นเรียบเนี่ย เอาไว้สำหรับขึ้น เวลาเราจะขึ้นไปข้างบนเราก็ ขึ้นได้นะครับเนี่ยอย่างเงี้ย แล้วข้างบน แหลกตัวนี้นะครับเป็นตัวที่ทางโรงงานแต่งแต่งโชว์แต่ถ้าจริงแล้วไม่มีนะครับถ้าซื้อเราต้องขอเพิ่มแล้วก็มีรู เนี่ยฮะตรงเนี้ยสำหรับใส่น็อตยึดแหลกหลังคา อ่าแล้วก็มีตุ๊กตา อ่า ถ้าใครชอบใครสนใจก็ไปติดต่อที่ ศูนย์โตโยต้าประเทศไทยด้วยได้นะครับแต่ในความคิดฉัน ฉันไม่ชอบ ครับผม